สวัสดีครับพี่ต้น OpenDurian นะครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคการหาเศษเหลือจากการหารจำนวนเต็มแบบที่เศษติดลบนะครับเราจะมาลองดูว่าเฮ้ยทริคการหาร เอาเศษแบบที่เศษติดลบเป็นยังไงนะครับขออารัมภบท <laughs> ขอเริ่มต้นให้ฟังนิดนึงว่าถ้าเราหารด้วย4เนี่ยนะครับ แล้วมันเหลือเศษ1เนี่ยนะมันคืออย่างเดียวกับหารด้วย4แล้วเหลือเศษลบ3อ่ะจะรู้ได้ยังไงก็เพราะว่าเวลาเศษเหลือเท่ากันเนี่ยเราบวกด้วย4แล้วมันจะต้องมีโอกาสมาเท่ากันถูกไหมครับอย่างเช่นเอาลบ3มาบวกด้วยลบ3มาบวกด้วย4ปั๊บได้เท่าไหร่ได้1ก็แสดงว่าเศษลบ3กับเศษ1เนี่ยเป็นเศษประเภทเดียวกันเศษเดียวกันนั่นเองนะครับอ่ะมีอะไรอีกครับมีอะไรอีกมีหารด้วย4เหลือเศษอะไรได้บ้างเศษ2ถูกไหมเศษ2เศษ2เอา2ลบด้วย4ลบด้วย4นอกจากบวกแล้วลบได้ด้วยนะลบด้วย4เหลือลบ2เพราะฉะนั้นเศษ2กับเศษลบ2คือเศษเดียวกันนะครับ ลองมาดูอีกตัวหนึ่งเศษ3เศษ3เอา3ตั้งลบด้วย4ได้ลบ1เพราะฉะนั้นเศษ3กับเศษลบ1คือเศษเดียวกันอย่างเงี้ยครับหรือเศษ0กับเศษ4ก็เป็นเศษเดียวกันนะครับงั้นเราเลือกใช้ตัวเลขที่มันน้อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าเศษ3เนี่ยครับแทนที่เราจะเอา3มาเป็นฐานยกกำลังเราก็เอาลบ1มาใช้แทนเพราะว่าลบ1มันคิดเลขง่ายกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันใช้ยังไง ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของเราเนี่ยนะครับ 2,567 เนี่ยนะครับหารด้วย4เหลือเศษเท่าไหร่เราก็เอาไปหารแล้วก็ดูว่าหารด้วย4เหลือเศษเท่าไหร่เราดูแค่2ตัวท้ายเนาะเพราะฉะนั้นพี่ดูแค่67ก็พอนะงั้นถ้ารู้ทริคนี้เนี่ยเราก็เหลือแค่67ยกกำลัง2027ได้เลยนะครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์ขอลดจาก67มันยังเยอะอยู่ก็หารอีกรอบแล้วกันนะครับ หารอีกรอบหนึ่งหารด้วย4ครับ4 1 4ครับลบลงมา2ดึง7ลงมานะครับดึง7ลงมา4 6 24ลบกันเหลือเศษ3เพราะฉะนั้น เจ้า67เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเลข3ได้เพราะว่า67หารด้วย4เหลือเศษ3นะครับพี่ก็เลยเปลี่ยนตัว67ไปเป็น3ยกกำลัง2027แทนนะครับแต่อย่างที่บอกไปครับเศษ3กับเศษลบ1คือเศษเดียวกันและ3ยกกำลังแล้วมันยกยากกว่าลบ1เพราะฉะนั้นแทนที่พี่จะไปคำนวณ3กำลัง2027พี่ก็มาคำนวณลบ1ยกกำลัง2027ไม่ง่ายกว่าเหรอนะครับงั้นพี่ก็มาคำนวณลบ1ยกกำลัง2027คิดเลขออกมาแล้วมันเป็นกำลังคี่เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นลบ1นะครับเพราะฉะนั้นลบ1เศษเดียวกับ3เราก็เลยตอบว่า2567ยกกำลัง2027หารด้วย4เหลือเศษ3นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเศษเหลือจากการหารเนี่ยนะครับตัวที่ไม่ใช่ตัวหลักนะคำว่าตัวหลักก็คือ0จนถึง ตัวหารลบ1นะครับอย่างในที่นี้หารด้วย4ก็คือ0 1 2 3อันนี้ถือว่าเป็นเศษตัวหลักนะครับตัวที่เหลือที่ไม่ใช่ตัวหลักสามารถเอามาใช้ระหว่างการคำนวณได้ตลอดเวลาครับแต่ยกเว้นอย่างเดียวก็คือว่าเวลาตอบครับเวลาตอบเนี่ยจะต้องใช้ตัวหลักเท่านั้นนะก็อย่าลืมนะครับคราวนี้ลองมาดูโจทย์จริงที่เจอใน คณิตศาสตร์วิชาสามัญบ้าง จะบอกว่าถ้าเราใช้เทคนิคเศษติดลบเนี่ยนะ ข้อนี้เป็นข้อที่แบบว่าใช้เวลาไม่ถึง 10 วินาทีด้วยซ้ำไปนะครับ เอามาดูว่าจริงหรือเปล่า พี่โม้หรือเปล่าไม่ถึง 10 วินาที 4 ยกกำลัง 999 ครับ 4 หารด้วย 5 เหลือเศษ 4 ถูกไหมครับ เศษ 4 ซึ่งตรงกับเศษลบ1พอดี เพราะว่า4ลบ5ได้ลบ1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่เปลี่ยนเป็นลบ1ยกกำลัง 999 ดีกว่านะครับ ในขณะที่ 9 ด้านหลังหารด้วย 5 ก็เหลือเศษลบ1เหมือนกันนะครับ เหลือเศษ 4 เหมือนกันนะครับ พี่ก็ใช้ลบ1เพราะว่าลบ1คิดเลขง่ายกว่านะ เสร็จแล้วลบ1ยกกำลัง 999 มันได้ลบ1นะครับ แล้วก็ลบ1ยกกำลัง 555 มันจะได้ลบ1เหมือนกัน จับมาบวกกันได้ลบ2และเศษลบ2หารด้วย 5 ก็บวกเพิ่มไปอีกลบ2บวก5ได้ 3 ข้อนี้ตอบเศษ 3 เป็นไง 10 วินาทีง่ายไหม ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นทริคนี้คุ้มค่าที่จะเรียนรู้มากนะครับ เอาละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ